Facebook
เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facehook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facebook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ตี้
ใครอ่ะ
นัทอลิสยาค่ะ
สวัสดีนัดด้วย แถวบ้านนัดตอนนี้ฝนตกไหมครับ
ไม่ตกอะค่ะ
ไม่ตกเนอะแต่หลาย ๆ วันก่อนนี่คือตกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วข้อดีกับข้อเสียของการที่ฝนมันตกเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ
ข้อดีเหรอ
อือฮึอือฮึ
ข้อดีก็นอนฟังโอเคบุ๊กไง
อ๋อจะได้นอนอยู่บ้านไม่ต้องไปฟังที่อื่นให้มันหนวกหู
ใช่
ไม่ไม่ต้องให้คนอื่นเขาไปหนวกหูกับเราด้วย
Oh my god!
ให้ฟังให้หมดอะเนี่ย
เออแล้วข้อเสีย
ก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ไปทำงาน
อ๋อนี่คือไม่ได้ทำงานมากี่วันแล้วครับ
อืมพูดเล่น
จะเดือน จะเดือนแล้วมั้งเนี่ย นะครับไม่มีไม่มียังไงก็ไปขอข้าววัดกินนะ
ก็จะขอพี่อาร์ตกินเนี่ย
โหถ้าขอพี่พี่ก็กินข้าววัดกับเราเนี่ยแหละ
ตอบมาด้วยฮะใน Facebook บอกว่าถ้าเกิดฝนตกเนี่ยมีผลกระทบหนึ่งอย่างครับพี่เคนนี่ อยากจะบอกว่าฝนที่ตกทางนู้นท่วมถึงคนทางนี้ฮะ เก่ามากๆฮะ
ตกนะครับทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถอัพ Facebook ได้
เพราะว่าสัญญาณมันล่ม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ล่มก็ดีนะไม่ดำ
ใช่นะครับ เพราะว่ามีร่มกันไว้
ใช่ไง
อืมร่มกันแดด
ใช่เพราะฉันเป็นคนที่
แพ้แดด ถ้าเกิดเป็นร่มชูชีพเนี่ยเอาไว้แปะสิว
อุ้ยแต่ถ้าเป็นล่มชูชกเนี่ยอ้วนพุงแตกเลยนะ
แต่ถ้าเกิดเป็นร่มชูวิทย์แล้วก็
อ่าฮะ เบอร์ห้าครับ
จะฟังโอเคฮุกทั้งวันเลยนะครับ แม้ว่าฝนจะตกนะฮะ
อ่า
แล้วก็จะมีดีเฮียเปียกกะดีนะครับเนี่ยฮะไม่สามารถอัพได้ไม่เป็นไรนะครับ เราอ่านข้อความของตุ้ยไปก่อนละกัน ก็ไปเม้นในช่วงของตุ้ยแล้วกัน
ไม่เขามาเม้นของเรานี่หนึ่งนาที
แต่ว่าในบล็อกของตุ้ยไง
อ๋อ
ไอ้นี่ทำไมชอบให้อธิบายเยอะๆวะ
คือเราขี้เกียจไงวันนี้ฝนตก
เราพยายามจะขยันแล้วแต่มันทำไม่ได้ เออฝนตกทำให้ขี้เกียจนะครับ
ครับผม
อืมนะครับ
ไม่มีฝนตกทำให้ขยันบ้างเหรอพี่ ขยันไปเก็บผ้า
ส่วนใหญ่เวลาฝนตกฝนต้องขยันนะครับ ไม่งั้นฝนต้องเรียนซ้ำชั้นนะครับ
เพราะว่าสอบ
ตก
ตก อืม
เราไปฟังเพลงนี้ดีกว่าในช่วงหลังเฟซบุ๊กของเรา
Facebook
เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facehook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facebook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน